เผยภาพสุดอบอุ่นปาร์ตี้วันเกิดน้องมายูหนุ่มกรรชัยกับเมย์ร่วมเฟรมกันในรอบปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่นานๆทีจะได้เห็นกับภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากับเขาสักทีของพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยแบบพร้อมหน้าภรรยาสาวเมย์ปทิดาและน้องมายูลูกสาว ซึ่งล่าสุดวันนี้ 6 พฤศจิกายน เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 8 ปีของน้องมายูคุณแม่เมย์คุณพ่อหนุ่มเลยจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับลูกสาวในธีมกระต่าย โดยคุณแม่เมย์ได้เนรมิตบรรยากาศงานฉลองวันคล้ายวันเกิดน้องมายูให้ออกมาในธีมกระต่าย ตกแต่งเน้นมีรูปกระต่ายและเป็นโทนสีชมพูโดยน้องมายูสวมชุดกระต่ายเช่นเดียวกันกับแม่เมย์ก็ไม่ยอมแพ้ใส่ชุดกระต่ายเป็นเพื่อนคุณลูกและยังโพสต์ในอินสตาแกรมเมฟูอันว่า Happy Birthday เมย์8 ขวบแล้ว แต่ยังเป็นเด็กน้อยของพ่อแม่ขอให้มายูเติบโตเป็นเด็กดีมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตหนูมีเพื่อนดีรอบข้างรักมายูกันทุกๆคนนะคะรักมายูที่สุด อย่างไรก็ตามก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้น้องมายูพร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดีใจที่ได้เห็นภาพความอบอุ่นของครอบครัวนี้อีกครั้งในรอบหลายปี ขอขอบคุณภาพจากเมฟวน เรียบเรียงโดยทีมบงนะ siamnews